อันดับที่ 6 ขอแนะนำโรงแรมแคนทารีเบย์ระยอง ที่เป็นหมุดหมายสำคัญในการเดินทางริมทะเลที่น่าจดจำ ที่นี่มีบรรยากาศสงบร่มรื่น และบริการที่อบอุ่นจากพนักงานทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ตั้งแต่ก้าวเข้ามา ห้องพักกว้างขวางสวยงาม พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เหมาะสำหรับการพักผ่อนอย่างแท้จริง แม้ทะเลในทริปนี้จะไม่เป็นใจ แต่สระว่ายน้ำใหญ่และสะอาดทำให้สามารถสนุกได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้ยังมีฟิตเนสและซาวน่าสำหรับผู้ที่รักการออกกำลังกาย ที่นี่มีอาหารเช้าหลากหลาย อร่อยมาก และบรรยากาศห้องอาหารสบายตา เหมาะกับการเริ่มต้นวันใหม่อย่างมีพลัง แคนทารี เบย์ระยอง เป็นที่พักที่มีมาตรฐานสูง และให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน องค์ประกอบต่างๆ ถูกดูแลอย่างดี มีที่จอดรถสะดวกสบาย และยังมีพื้นที่พักผ่อนกลางแจ้งให้รับลมฟังเสียงคลื่นอีกด้วย หากคุณกำลังมองหาที่พักที่ทั้งสะดวกสบาย และน่าประทับใจ ที่นี่คือคำตอบที่ดีที่สุดค่ะ กดติดตามเลย จะได้ไม่พลาดข้อมูลเด็ดจากเรา